พี่ยังรักเสมอที่เธอจะเป็นอย่างไร อยู่ทันนี้ พี่ทำงาน ทำนาทำสวนทำไร่ เพื่อเก็บเงิน สมบ้านไถ่ถอนตัวเอง
မ့ၢ်ခဲကဲဒ် မ့မ့ၢ်လၢအတဲတၢ်န့ၣ် အတဲဒ်သိးအတဲယၤဒ်တမ့ၢ်အလိၤကဆိတဲတဲန့ၣ်ဒံးဘၣ်. တၢ်မ့ၢ်မ့ၢ်ခဲကဲဒ် သ့ၣ်ညါဘၣ်.
เสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร อยู่ทางนี้ พี่ทำงาน ทำนา
ทำสวน ဝ့ၢ်တုၤ
เพื่อเก็บเงิน
မံသးတကဲလၢလံဘၣ်တီၢ်နၤဟဲ မံလီၤန့ၣ်န့ၣ်ဘၣ်မဲလီၤ.
ชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียง 15 ปี ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพัน ต้องกล้ำกลืนและอดทน เพื่อเก็บเงินโซนบ้านไถ่ถอนตัวเอง กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต มากมาย สองสองสามสาม คงคงสามสาม วนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่ลงทาง ทางเก่าซ้ำซ้ำ ไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้ายังค่ำยังอีกวัน โหยหาหากินทำงาน และใช้ใจน้อย
จำโล
หัวใจรักมันร้องว่าเหนื่อย
จำโล
เหนื่อยล้าเจ้าค่ะ เจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา ก็เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง
3 นาที 3 นาที
เธออย่าเปิดเผย ไม่เคยได้รักกลับคืน เพราะเธอนั้นแค่คนคนหนึ่ง จะรักไม่รักช่างเธอ ให้ฉันงมงายต่อไป แค่ได้รักได้คิดได้ชอบ ถูกแบบทุกๆ อย่างนี้ก็พอ นี่ตัวเราคงคล้ายดังหมาเห่าคืนดี จนสิ้นใจยังไม่ได้ลอง ไม่กวนใจให้มอง ไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอ ใจหนอ ฉันเป็นสุขเหลือเกิน ခီၣ်ဘၣ်အိၣ်ခိးစံးဘၣ်,
တၢ်မိၣ်မံသးဖးဒိၣ်
เจ้านกกระเหว่าเอ๋ย ฝากไว้ให้แม่กาฝาก แม่กา โอ้หลงรัก คิดว่าลูกในท้อง ข้าเอาเข้ามาเผื่อ